เป็นไงบ้างคะ
อ๋อหลังแต่งงานใช่ไหมก็หลังแต่งงานแล้วก็สนุกดีค่ะไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าต่างคนต่างทำงานก็บอกแล้วว่าเอ้ยหลังแต่งงานนี่เราลุยงานเต็มที่นะเราก็เต็มที่จริงๆสโลก็มีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบทางนู้นก็แบบงานเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยไม่รู้ว่าแต่งงานแล้วอาจจะแบบดีขึ้นเพราะว่างานมาไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เหงาเหรอพี่เต๋าไม่เจอกันเลยแบบนี้
ไม่เหงาเนาะก็อยู่เนี่ยกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่เหงาเดี๋ยวมีเวลาอยู่กันอีกเยอะ
เขาโอเคแบบว่าให้เราทำงานเยอะหรือ
โอเคเลยค่ะก็อย่างที่เคยคุยกันไว้ว่าเป็นคนบ้างานกันทั้งคู่แล้วก็ยังไม่คิดว่าเรื่องจะมีน้องหรืออะไรเลยเพราะว่ายังนึกภาพไม่ออก
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือน
เรื่องปัญหาเรื่องเวลาอะไรอย่างงี้คือไม่ได้เป็นปัญหาเลย
ไม่มีเลยค่ะคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออกอยู่ตอนนี้
อืม เหมือนตอนแต่งแบบหลังแต่งงานรู้สึกว่าพี่เต๋าจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นมันเกี่ยวไหมครับแบบว่าเหมือนว่ามันรับทรัพย์เยอะไปหน่อย
เออ รู้สึกมาเราก็รู้สึกอาจจะแบบว่าช่วงรู้ตัวว่าช่วงเดี๋ยวจะมีงานแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยจัดงานซะให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็สบายใจกันไป
สำหรับ
ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะไหมครับพี่เต๋าการใช้ชีวิต
ปรับตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนแรกสโลก็ไอ้นี่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราเคยอยู่อิสระมานานเนาะแต่ก็ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราอยู่กับคนที่เรารักเนาะเราก็จะแบบไม่ต้องแบ่งเวลาอะไรวุ่นวายมาก
อืม แล้วแผนฮันนีมูนอะไรอย่างเงี้ยที่เราคิดไว้ก็ยังไม่ได้ไปเหรอครับหรือว่า
โอ้ยยังเลยก็ต้องรอ AF เสร็จเลยค่ะ <chuckles> อีก 3 เดือน
เออ โหต้องปิดวิก
ใช่ค่ะ
เออ
แพลนว่าไปที่ไหนนะคะพี่เต๋า
อะไรนะคะ
แพลนว่าจะไปที่ไหนนะ
มีแพลน
ไม่รู้เลยมีใครแนะนำไหมคะว่าจะไปไหนดี
เห็นคราวที่แล้วที่พี่เต๋าบอกเหมือนว่าอยากจะไปทะเลสัมผัสบรรยากาศทะเล
อ่า อ๋อใช่นางไปตุรกีกันมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็อยากไปทะเลเนาะเออ
อืม
ถ้าได้
อย่างเรื่องน้องเองนี่คือไม่ได้ซีเรียสหรือยังไงคะเรื่องน้อง
ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะอาจจะไม่มีด้วยซ้ำไปเพราะคิดว่า
ค่ะ
เลี้ยงไม่เป็นตอนนี้ยังนึกภาพไม่ออกแต่ว่าโอ๊ยมีงานหลายอย่างเข้ามาก็อยากทำให้ดีที่สุดยังไม่อยากมีแบบห่วงกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าครอบครัวฝ่ายชายนี่มี request มาไหมคะเรื่อง
ไม่มีเลยนางไม่มีครอบครัว นางก็ไม่ได้ request เลยค่ะคือตามใจตามใจสโล
แล้วอย่างนี้เราสองคนดูแลกันยังไงครับ
ก็ตอนนี้หาข้าวกินเองอยู่ก็บอกว่าต่างคนต่างดูแลตัวเองกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวว่างแล้วก็ค่อยแบบหาเวลาอยู่ด้วยกันไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องมีลูกนี่คือแบบอาจจะไม่มีใช่ไหมพี่เต๋า
คิดว่าตอนนี้นะเอาตอนนี้เลยอาจจะไม่มีก่อน
แต่ เราแบบได้มีแบบอาจจะแบบไปฝากน้ำเชื้ออะไรไว้ก่อนไหมครับเผื่อแบบอยาก
โอ๊ย
ฝากไข่
มี
โอ๊ย
ฝากไข่ฝากไข่
ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วน่าจะฝากก่อนหน้านี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่กลัว
จริงๆเพราะอะไรคะพี่เต๋าเพราะว่าแบบเราไม่สะดวกหรือยังไง
น่าจะไม่สะดวกเลยค่ะเพราะว่าอยู่กัน2คนเพราะว่าไม่ใช่ครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็แยกออกมาอยู่กัน2คนแล้วก็โอ้โฮกลับบ้านไม่เป็นเวลาเลยถ้ามีอีกหนึ่งชีวิตมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ อาจจะทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอแยกออกมาที่บ้านเป็นห่วงไหมครับพ่อแม่อะไรเงี้ย
ก็มาหาตลอดมาหาเยอะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาทำกับข้าวให้กินบ้างอะไรบ้างช่วงที่สโลว์แบบ ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงว่างก็เป็นแม่บ้านมากทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยทุกวันค่ะ
แสดงว่าการมีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือหมดสิทธิ์เพราะว่าห่วงงานเป็นหลักมากกว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
เขาก็โอเคใช่ไหมครับพี่เต๋า
คุณบี้เขาก็น่าจะโอเคเพราะเขาก็รู้ว่าเฮ้ยสโลว์มันอยากทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีงานละครงาน สอนอะไรอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสิ่งที่เราตกลงกันไว้
ใช่ค่ะ